สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนทีนะ <coughs> อ่ะ ข่าวด่วนนะครับนะ เขาเล่าว่าในนิทานเรื่องนี้ เขาเล่าว่า นะครับเขาเล่าว่า ดำแจ๊ะ น้อยอกน้อยใจแล้วก็รู้สึกเสียใจ นะครับ กับเสี่ยเป็ด อันนี้เขาเล่าว่านะครับนะเขาเล่าว่ากันมา อาจจะมีปัญหากันก็เป็นได้ครับย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานนะครับกดเลขหนึ่งหรือกดหัวใจมาให้ผม ข่าวด่วนล่าสุดมาแล้วนะครับซึ่งเขาเล่าว่ากันนะครับนะ ว่าตอนนี้นะครับเสี่ยเป็ดนะครับกับน้องดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้นะครับนะเริ่มมีปัญหาระหองระแหงกัน นะครับเริ่มระหองระแหงกันเอาความน้อยอกน้อยใจนะครับทาสีแบบเศร้าๆเปิดเพลงอกหักนะทาสีแบบ เครียดเครียดไปเศร้าไปไม่รู้ว่าที่เครียดหรือที่ใส่เพลงอันนั้นไปเนี่ย ครับมีปัญหากับเสี่ยเป็ดหรือเปล่าสังคมเนี่ยตอนนี้นะครับตั้งข้อสงสัยอย่างผมก็สงสัยว่าตอนนี้ ดำแจ๊ะมีปัญหากับเสี่ยเป็ด อกหักกับเสี่ยเป็ดหรือเปล่า หรือมีปัญหาน้อยอกน้อยใจกันหรือเปล่า นี่คือปัญหา นี่คือสิ่งที่ ทุกคน นะสงสัยกัน แต่ผมมีเซนส์นะครับว่านางมีปัญหากันนะครับกับเสี่ยเป็ด เรื่องอะไรครับ เรื่องการฟ้องผู้ช่วยจอร์จ เสี่ยเป็ดทำไม่สำเร็จไหนแล้วครับ เรื่องฟ้องผู้ช่วยจอร์จไปถึงไหนแล้วครับ ผมถามหน่อย เรื่องฟ้องผู้ช่วยจอร์จทำอะไรไม่สำเร็จเลยลั่นนะครับว่าจะฟ้องผู้ช่วยจอร์จบ้าง นู่นนี่บ้างนะหมายมาถึงผู้ช่วยจอร์จบ้างนะโดยที่มีอีแม่นอกไส้ สุดท้ายเป็นไงครับ ไม่เห็นมีหมายไม่เห็นมีอะไรมาหา ผู้ช่วยจอร์จเลย เห็นไหมครับ เขาก็รอหมายอยู่ตรงนี้ผู้ช่วยจอร์จรอหมายอยู่รอหมายมาจะเป็นเดือนนะครับ ไม่มีหมายโผล่ไปหาผู้ช่วยจอร์จเลยครับ ส่วนปุ้มนะครับหรืออีบานะครับมันก็ไม่เคยสนใจอะไร พูดอะไรไปแล้วทำอะไรไม่เคยได้เห็นไหมครับไหนนะครับหมาย นะ หมายผู้ช่วยจอร์จนี่ครับเขาลือกันว่านะครับดำแจ๊ะไม่พอใจ ที่เสี่ยเป็ดนะครับ ไม่ตามเรื่อง แจ้งความร้องทุกข์ผู้ช่วยจอร์จ เสี่ยเป็ดมันก็ฉลาดมันกลัวแจ้งความไปแล้ว นะครับแล้วมันจะโดนสวนกลับจากใหม่ชลวัน หรือทีมงานผู้ช่วยจอร์จ ก็เลยไม่ตามเรื่อง และเรื่องนี้จะไปตั้งข้อหายังไง หลักฐานก็ไม่มีว่าผู้ช่วยจอร์จเป็นคนส่งให้ หลักฐานก็ไม่มี และสิ่งที่ใหม่ชลวันโพสต์มันก็ไม่ทำให้ใครเสียหายส่วนช่องไหนเอาไปตีฟาร์มมันเองก็ไปแจ้งฟาร์มช่องนั้นๆเห็นไหมครับเรื่องนี้ก็เงียบหายไปเห็นไหมครับ คือการที่ออกมาขู่ผู้ช่วยจอร์จเพื่อให้ผู้ช่วยจอร์จเหมือนปิดปากครับ ไอ้แผนการเดิมๆไอ้มุกเดิมๆเนี่ยนะครับ เหมือนตอนนั้นเคยขู่ผมเรื่องภาค4นะศาลมุกจะฟ้องพรบปั๊มน้ำจะฟ้องนี่ เหมือนจะฟ้องให้ผมกลัวเหมือนจะปิดปากผมเห็นครับสุดท้ายทำอะไรได้ครับทำอะไรไม่ได้วันนี้คือสาเหตุที่มาทะเลาะกันเรื่องนี้ เสี่ยเป็ดกับดำแจ๊ะเนี่ย นะครับแล้วผมบอกเลยว่ารักนี้ไม่ยืดยาวฟังให้ดีๆนะ รักนี้ไม่ยืดยาวตอนนี้เริ่มมีปัญหากันภายในกันแล้ว เข้าใจไหมครับ ทุกคนรู้หรือยังว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาภายในกันแล้วครับ เริ่มไม่กินเส้นเริ่มไม่ลงรอยกันแล้วตอนนี้ทุกคนเชื่อกันยังครับ นะครับ เพราะสาเหตุจากเรื่องนี้ครับแล้วคู่นี้ฟังผมนะผมฟันธงเลยว่า อีดำแจ๊ะหลอกเงินเสี่ยเป็ดเดี๋ยวก็เลิกกัน ฟังให้ดีๆนะ อีดำแจ๊ะ นะ หลอกเงินเสี่ยเป็ดเดี๋ยวก็เลิกกันและนะครับนะ รอติดตามชม นะ อยู่กันไม่นานเชื่อผมดิครับอยู่กันไม่นาน นะครับ เพราะว่าหลายคนน่ะมันคบกันด้วยความที่ไม่จริงใจ คบกันเพื่อเงินคบพันเพื่อผลประโยชน์ แล้วเสี่ยเป็ดมันก็มีครอบครัวแล้วไม่มีสังคมไหนรับได้ อีดำแจ๊ะรับแรงกระแทกของสังคมไม่ได้ตอนนี้เลยไม่ขึ้นไลฟ์ นางทำพลาดเรื่องนี้ และดำแจ๊ะรู้ดีว่าการที่เขาไปหาเสี่ยเป็ดในทางเรื่องนี้ต้องการเงิน ทุกคนรู้กันหรือยัง นางเลยทำเรือนหอเศร้าๆเอาเถอะนะแต่งงานกันถ้าแต่งงานกันจริงๆก็อยู่กันไม่ถึงปี เดี๋ยวก็เลิกลากัน ข้าวไหม้ปลามัน เข้าใจไหมครับคนอย่างอีดำแจ๊ะถ้าทำอะไรขัดใจมันหรือถ้าทำอะไรนะ ไม่ถูกใจมันนะมันไม่เอาจำมาไว้ แม้แต่พ่อแม่มันยังไม่เอาเลยมึงเป็นใครมึงเป็นผัวมันจะเอามึงเหรอให้มึงจะร่วมทุกข์ให้มึงจะร่วมสุขกันมาขนาดผัวที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามันยังเลิกเลย ไปคิดอะไรกันครับผมถามแม่ๆหน่อย จริงไหมครับ ผัวเนี่ยที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ย มันยังเลิกเลยครับทุกท่าน ผมพูดถูกไหมครับ แล้วเสี่ยเป็ดเป็นใคร นะครับ ฟังนะครับเดี๋ยวก็เลิกกัน ตอนนี้แอบคบกันแบบเงียบๆนะครับ อีดำแจ๊ะก็รู้สึกผิดที่ทำให้เสี่ยเป็ดต้องมาโดนทัวร์ลง ทำให้คนรักมาโดนทัวร์ลง ก็รู้สึกไม่ดี นะแต่ตอนนี้อีดำแจ๊ะไม่พอใจเรื่องผู้ช่วยจอร์จ เลยทะเลาะกัน ทุกคนจำผมไว้นะครับ นะ เรื่องมันเป็นมาแบบนี้ นะครับทุกท่าน โอเคครับคลิปนี้คงจะประมาณนี้ทีนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ วันนี้นะครับความจริงเนี่ยมันเริ่มปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น นะ จริง ความจริงเนี่ยมันเริ่มปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น ทีละนิดทีละนิดทีนิดทีนิดทีนิด นะครับ เราไม่ต้องอะไรมากหรอกทุกคน นะครับไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ นะ คนน่ะนะครับ พ่อแม่ มันยังไม่เอาเลย นะครับ แล้วพวกคุณคิดว่าไอ้เสี่ยเป็ดเป็นใคร ฮะ นะครับ ผมไม่อยากพูดอะไรสิครับนะ ใครทำดีได้ดีครับใครทำไม่ดีก็ต้องตามนั้น ทุกคนไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ นะครับ กรรมนะครับมันเกิดจากการกระทำ นะสิครับ โอเคนะครับนิทานเขาย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานครับ